สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยใครนั่งใกล้กัน หรือใครนั่งเด็กหน้าห้องหลังห้อง มันจะมีเป็นโซนเธอ แต่ฉันก็ไม่คิดว่า ระดับประเทศจะมีระบบการแบ่งที่นั่งกันเกิดขึ้นอีกแล้วในสภา พอล่าสุดนะครับ หลังจากที่มีการ โซะกันอย่างหนักอย่างหน่วงนะ ระหว่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเรียกว่าเป็นการแตกหักกับบ้านป่า บ้านป่า บ้านเอ่ย เข้าใจยัง บ้านป่า ป่าแตกป่าอะไรก็ไม่ไปนั่งแล้วพรรคพลังประชารัฐ มันนั่งเก้าอี้ตรงโซนพรรคเพื่อไทย ตรงโซนพรรคเพื่อไทย แบบใหม่ๆยกกันมาทั้งทีมไม่ใช่ว่ามานั่งคนเดียว เป็นเกี้ยวๆก็ยกกันมาเลย ไม่นั่งแล้วตรงนั้น ใครอยากนั่งนั่งไป นี่ไม่นั่งแล้วเชิด ออกมาเลย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอะไรใหม่ๆ แบบใหม่แบบสับ ไม่ใช่เฉพาะจะมีแต่เด็กนักเรียนประถมมัธยม ที่แย่งกันนั่งหน้านั่งหน้านั่งหลัง นั่งหน้านี่ลูกคนโปรดอาจารย์ นะ นั่งหลังนี่เป็นเด็กหลังห้อง นั่งหน้านี่ต้องคอยสอดส่องใครแอบคุยจดชื่อส่งครู ไม่ได้มีแค่ในประถมมัธยมอนุบาลไม่มี ตอนนี้มาเกิดแล้วในสภา แบบใหม่ๆ